วันนี้อากาศดีเหลือเกินคุณขา ฉันสวยเหลือเกิน ฉันสวยที่สุด ฉันสวย มองขนาดเนี้ยชอบจินนี่ละเซ่หนุ่มๆฉันสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่หล่อนพูดไปทั้งหมดเมื่อกี้มันเป็นประโยคประจำตัวของฉันและที่ที่หล่อนยืนอยู่ก็เป็นที่ของฉันหล่อนไม่ควรได้รับสิทธินั้นอีนางจิตนี่ฉันสวย
ไม่จริง ฉันสวยกว่าหล่อน ฉันสวย
ตายหล่อนไปเอาความกล้าหน้าด้านมาจากไหนยะ แล้วหล่อนจะได้เห็นดีกัน
ก็ทีหล่อนน่ะยังคิดว่าตัวเองสวยได้เลยแล้วทำไมฉันจะคิดว่าตัวเองสวยบ้างไม่ได้ ฉันสวย ฉันสวย ได้ยินไหม
มันจะมากเกินไปแล้วนะอีนางจิ๊ดนี่ แล้วหล่อนจะต้องเจอท่าไม้ตายแห่งความสวยงามของฉัน
เอาเซ เข้ามาเลย พร้อมมากค่ะ
รองพื้นมาสคาร่าฉันอยู่ไหนฉันสวย
บลัชออนลิปสติกฉันอยู่ไหน ฉันสวย
นี่อิซาเบลล่าจินนี่ด้วยพวกเธอสองคนทำอะไรกันอยู่เหรอเนี่ยเบล
สวยจริงมาละ ไปดีกว่า เชิญหล่อนมโนไปคนเดียวเถอะว่าตัวเองสวยเชิญใส่ค่ะ ไปหาแฟรงค์ของจินนี่ดีกว่า ชิ
เอ๊ะไปไกลๆเลยนะอีมนุษย์ต่างดาวแฟงเขาไม่ได้อะไรกับแกหรอกอีบาบาร่าคิดไปเอง โอ๊ยอีนี่ก็สวยจริงอะไรจริง อารมณ์เสียฉันสวย
เอ้าอิซาเบลล่าไปไหนล่ะรอฉันด้วยสิ
สวัสดีจ้ะแฟรงค์ แฟรงค์ขาจิตนี่คิดถึงแฟรงค์จังเลยค่ะ
เฮ้ย เราตกใจหมด จิตนี่นี่เอง เรานึกว่าใคร
วาย แฟรงค์ตกใจทำไม กลัวจินนี่เหรอ จินนี่เสียใจจังเลยค่ะ
เฮ้ยเปล่าเปล่าเราไม่ได้กลัว ก็จิ๊ดเนี่ยเล่นมาเงียบๆแบบเนี้ยเราก็เลยตกใจนิดหน่อยอ่ะ เออว่าแต่มีอะไรเหรอ
ก็จะมาบอกว่าวันนี้ จินนี่ จะมาสอนแฟรงค์เล่นอูคูเลเล่ด้วยล่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยดีเลยเออเนี่ยเรากำลังอยากเล่นอยู่พอดีเลยนะ งั้นเราไปเจอกันคาบเลือกอิสระไหมเพราะว่าตอนเนี้ยเราสายแล้วเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปเรียนโอเคไหม
ได้จ้ะ แล้วเจอกันนะคะ
โอเคนะเราไปก่อนนะบ๊ายบาย
ค่ะบาย
เรา รักจินนี่นะ
ว้ายมัวแต่ฝันต้องรีบไปเรียนคาบแรกแล้วเรา
ขาชาไปหมดแล้ว ไปตอนฉันเล่นโซเชียลเห็นประโยคยอดฮิตว่าสวยมักนกแต่ว่าตลกมักได้มันเป็นเรื่องจริงเหรอ
ใช่ เราต้องทำตัวเนียนๆ friendly friendly กับผู้ชายทุกคน ทำตัวอารมณ์ดี ตลก ผู้ชายก็จะมองว่าเราสวย แล้วเราก็จะได้ผู้ชายคนนั้น ใช่ไหมคะ พีทค่ะ
ไม่จริงมั้งเบล
เอ๊ะทำไมพีทไม่รับมุกเบลเลยล่ะคะ ใจร้าย
เฮ้ย แล้วอย่างจีนี่เนี่ยเขาเรียกว่าสวย หรือว่าตลกกันแน่วะ
ยังจะกล้าถามอีกเนาะเขาเรียกว่าน่ากลัวแบบนั้นน่ะ
เมาเพื่อนไอ้นี่นี่ แต่ก็จริงนะ ว่าแต่จีนี่ ชอบแฟงไม่ใช่เหรอวะ ใช่เปล่า
เห็นนางอ่ะเที่ยวไปบอกใครต่อใครนะว่าแฟรงค์อ่ะเป็นแฟนนางด้วย
เฮ้ย จริงเหรอแฟรงค์ไหนลองพูดมาสิ
เฮ้ย บ้าไม่จริงเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆเฮ้ย ว่าแต่เห็นจินนี่ปะ
รู้สึกเหมือนตอนเที่ยงเห็นชีเล่นอะคูเลเล่โชว์ที่โรงอาหารน่ะ แต่อย่าคิดมากเลยเดี๋ยวคงขึ้นมา
คุณพระไม่ทราบว่าแฟรงค์อะถามหาจีดนี่ทำไมคะ เบลไม่ยอมนะคะคุณคะ
พอดีจินนี่อ่ะนัดเราไว้ว่าจะมาสอนอะคูเลเล่เนี่ยเข้าคาบเรียนแล้ว เรายังไม่เห็นขึ้นมาเลย ก็เลยถามหาเฉย
โอเค แล้วไป นึกว่าพิศวาสนางขึ้นมา
เฮ้ยไม่มี
จริงๆนะเว้ย มึงอ่ะไม่จำเป็นต้องสนิทกับจิตนี่ขนาดนั้นก็ได้ แฟรงค์ มึงอ่ะไม่คิด แต่จิตนี่อ่ะมันคิดไปไกลแล้วนะเว้ย มึงก็รู้นี่ จิตนี่อ่ะมันไม่ค่อยอยู่กับม่องกับลอยขนาดไหน
เรียกง่ายๆว่าบ้า หรือบาบาร่านางอะนะ ชอบคิดว่านางสวยกว่าใครๆ แหม หน้าอย่างกับมนุษย์ต่างดาวค่ะคุณค่ะ
เฮ้ย คือกับจินนี่เนี่ยเราไม่ได้คิดอะไรจริงๆนะ เป็นเพื่อนกันจริงๆ ไม่มีอะไร
เฮ้ย เพราะจินนี่ไม่สวยหรือเปล่าวะ แกถึงไม่ชอบมันอ่ะ
นั่นน่ะสิ หน้าอย่างนางอ่ะ ใครเขาจะไปรักลงล่ะคะคุณค่ะ
จะเบลล่าที่เมาเพื่อนตลอดเลยอ่ะ
ก็มันจริงนี่เธอ
ทำไมทุกคนรวมหัวกันนินทาจินนี่แบบนี้ จินนี่เสียใจมากๆเลย ถ้าอย่างฉันไม่สวย และความสวยที่แท้จริงคืออะไร สวยแบบไหนที่เรียกว่าสวยจริง และที่เสียใจมากที่สุด ก็คือแฟรงค์ไม่ได้คิดอะไรกับจินนี่ แฟรงค์ไม่ได้รักจินนี่ แฟรงค์ไม่ได้รักจินนี่ จินนี่อยากตาย แฟรงค์ไม่ได้รักจินนี่ จินนี่อยากตาย ไม่จริง ไม่ จินนี่รับไม่ได้ แฟรงค์ไม่ได้รักจินนี่ แฟรงค์ไม่มีวันรักจินนี่ จินนี่ก็ไม่ใช่คนชั่ว คนเลวอะไร ทำไมไม่มีนางฟ้าใจดี มาให้พรจินนี่ เป็นคนสวยกับเขาบ้าง ทำไม ทำไม
จินนี่ หนูเป็นอะไรคะ ทำไมมายืนร้องไห้คนเดียวอยู่ตรงนี้
จินนี่เป็นคนหัวใจสลายค่ะ หน้าไม่สวยขาวใส หน้าเหี่ยว มีสิวฝ้ากระจุดด่างดำ เป็นคนไม่มีใครต้องการค่ะคุณครู
จินนี่ มานี่สิคะ คุณครูมีสิ่งดีๆที่จะมอบให้จินนี่นะคะ
คุณครูมีอะไรจะให้จินนี่เหรอคะ
นี่ไงจ๊ะจินนี่ คุณครูมีสิ่งดีๆที่จะมอบให้จินนี่ นี่ไงจ๊ะ Beauti Farm Bird Nest Snail White ครีมสเต็มเซลล์รังนก นวดและมาสก์ในขวดเดียวกัน
Beauti Farm Bird Nest Snail White
ใช่แล้วจ้ะ ต่อจากนี้ไปใช้ขวดนี้นะจ๊ะ สิ่งดีๆที่ครูจะมอบให้หนู เพราะความสวยงามที่แท้จริงต้องสวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ย้อนหลังไป 36 ปีที่แล้ว อาหารรังนกของอาม่ามีชื่อเสียงโด่งดังในหมู่ไฮโซสมัยก่อน โรซี่ หลานอาม่า คลุกคลีมากับการทำรังนกของอาม่าเป็นประจำ โรซี่ได้นำเศษรังนกที่เหลือจากการคัดเลือกของอาม่ามาใช้ล้างหน้าเป็นประจำทุกวัน ทำเป็นประจำก็ทำให้ผิวขาว อ่อนเยาว์ เปล่งปลั่ง ดูมีสุขภาพดี นับจนถึงวันนี้ เพื่อนๆพบเห็นก็แปลกใจว่าทำไมโรซี่ในวัย 36 ยังดูสดใส อ่อนเยาว์เป็นที่สุด
คุณครูก็คือหนูน้อยโรซี่ในปัจจุบัน
ใช่แล้วจ้ะ
คุณครูนางฟ้าของจินนี่
จึงเป็นที่มาของแนวความคิดการนำรังนกแท้อันดามันสีเหลืองทอง มาพัฒนาเป็นสารสกัดอันเลอค่า อันดามันสเต็มเซลล์โกเนส ลิขสิทธิ์เฉพาะบิวตี้ฟาร์มในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าบิวตี้ฟาร์ม ยิ่งไปกว่านั้น Beauti Farm ได้ค้นคว้าวิจัยร่วมกับนักวิจัยชาวเกาหลีในปี 2014 ค้นพบว่าสเต็มเซลล์รังนกเหลืองทองอันดามันนั้นทำงานได้ดีกับสารสกัดเมือกหอยทากจากประเทศเกาหลี และสารสกัดจากสาหร่ายหิมะสีแดงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สามารถชะลอความแก่ของเซลล์ โดยการเพิ่มระดับการทำงานของเอนไซม์และกระตุ้นคอลลาเจนในผิวชั้นลึกจึงเป็นที่มาของ Beauti Farm Bird Nest Snail White
เฮ้ย เมื่อไหร่เพื่อนเราจะมาสักทีวะเนี่ย
เออ
นี่ก็ใกล้เวลาเข้าห้องประชุมแล้วเนี่ย ไอเรื่องไม่ตรงต่อเวลาเนี่ยแม่งไม่เคยเปลี่ยนจริงเลยวะ
เออ นั่นสิ ผ่านไป6 ปีอ่ะก็ไม่เปลี่ยนจริงเนาะ
อืม
เออแต่เห็น เบลกับนิวอ่ะใกล้มานะ เห็นว่าหาที่จอดรถอยู่อ่ะ
ไม่ทราบว่าใครเรียกชื่อเบลคะ อิซาเบลล่าอยู่นี่ค่ะ ฉันสวย ว่าไงคะ พีทสถาปนิกหนุ่ม คิดถึงเบลไหมคะ แฟงผู้กำกับหนังโฆษณา
แหมไม่คิดถึงหรอกเราก็เจอกันที่กองถ่ายบ่อยไง
คนใจร้าย นี่แน่นี่แน่
<coughs> ส่วนเรานะก็คิดถึงเบลตลอดเลยนะ
อื
เบลอะ
ม
อยู่ในใจเราเสมอนะ
พีทปากหวานกับเบลที่สุด รักที่สุดเลยค่ะคุณค่ะ
โอ้ รับไม่ได้
ว้านี่ไม่มีใครคิดถึงฉันบ้างเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ย มาแล้วเหรอสจวตหนุ่มหน้าใส
เอ้ย
นี่เหรอ
นั่งก่อน
สจีสาวหน้าหวานละสิมิว่า
แหมทั้งใส ทั้งหวาน มันก็ดีอยู่แล้วนี่อิซาเบลล่า
ก็ใช่อะค่ะคุณขา
อ่ะพอพอพอแล้วคนอื่นน่ะ ถึงไหนกันแล้วเนี่ย รีบๆมาประชุมจะได้ไปหาอะไรกินหิวแล้วเนี่ย
โรงเรียนกุลวัฒน์วิทยาลัย1ยินดีต้อนรับค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่ท่านผอ.จะมาที่ห้องประชุมนะคะ
นี่อาจารย์ฝ่ายประสานงานการจัดงานเลี้ยงรุ่นของโรงเรียนหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
สวยว่ะ
ออกหน้าออกตาไปนะแฟง
เปล่าก็อาจารย์เขาสวยดี
นี่คุณน้อง ไม่ทราบว่าใช้ครีมอะไรคะทำไมหน้าดูขาวใส ไรริ้วรอยมากมาก
ใช่ใช่ฉันก็ว่าจะถามอยู่พอดีเลยเออว่าแต่คุณใช้ครีมอะไรเหรอครับไม่ใช่อะไรนะจะได้ซื้อมาใช้บ้าง
อ๋อ ฉันใช้ครีม Beauti Farm Bird Nest Snail White ค่ะ
เออ
ครีมอะไรอ่ะ
ด้วยลิขสิทธิ์เฉพาะของ Beauti Farm ที่มีสเต็มเซลล์รังนกเหลืองทองอันดามัน อันดามันสเต็มเซลล์โกเนส มีกรดอะมิโนที่เข้ากับเซลล์ผิวของคนได้ดีที่สุด กระตุ้นคอลลาเจน ดูดซึมสู่ผิวง่าย และเป็นเซลล์ต้นกำเนิดให้กับเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ ดังนั้นผิวจะดูเรียบเนียนอ่อนวัย และดูขาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เทคนิคการนวดหน้าแบบ Beauti Farm ยกกระชับใบหน้า ขาวใส และดูอ่อนเยาว์ เริ่มด้วยบีบครีม แตะ 5 จุดที่บริเวณหน้าผาก ข้างแก้มสองข้าง คาง และจมูก หน้าผากนวดวนขึ้นเป็นลักษณะก้นหอย โดยใช้นิ้วทั้งสองข้างนั้น นวดไปจนจรดที่ปลายผม แก้ม ใช้นิ้วทั้งสองข้างนั้น นวดวนข้างแก้ม เป็นก้นหอยวนขึ้นในลักษณะเดียวกัน แล้วให้ไปจบที่หลังใบหู ร่องปากใช้นิ้วนางและนิ้วกลางกางออก นวดออกด้านข้าง เป็นจำนวน 6 ครั้ง จมูก นวดวนขึ้นเป็นลักษณะก้นหอยอย่างช้าๆ โดยทำในลักษณะเดียวกัน 3 ครั้ง กดจุดเริ่มที่บริเวณหัวคิ้ว กดจุดอย่างช้าๆ จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดทำให้หน้าแลดูอ่อนเยาว์ คางใช้หลังมือนวดที่คางอย่างช้าๆ เป็นจำนวน 6 ครั้ง
ใช้เป็นประจำทุกวันแค่นี้ก็จะดูหน้าขาวใสอ่อนวัยแล้วค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
Beauti Farm Birth National White
น่าใช้ที่สุดเลยค่ะคุณค่ะ
เออเดี๋ยวแฟรงค์ช่วงนี้เป็นไรปะเนี่ยเงียบๆไม่พูดไม่จาเลย มีอะไรก็บอกได้เนอะ
นั่นสิคะคุณขาเนี่ยเป็นอะไรเหมือนกำลังคิดถึงใครอยู่
เปล่าก็คิดถึงเพื่อนเราคนหนึ่งอ่ะ เออคือไม่ได้เจอมานานแล้ว มันหายไปเลยนะ
เฮ้ย ใครวะ ใช่รุ่นเดียวกับพวกเราหรือเปล่าวะ
อืม ก็จินนี่ไง
เออ นั่นน่ะสิ นางยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เนี่ย ไม่ได้เจอนางตั้งแต่จบม.ปลาย
คืองี้จินนี่เนี่ยชีสอบเทียบม.6 ได้ แล้วก็ลาออกเลยนะ จากนั้นก็ไม่ได้ล่ำลาใครเลยอ่ะ แต่โจก็ว่าไปแหละ พูดแล้วก็คิดถึงนางเหมือนกัน
ใช่ใช่ ไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นไงบ้าง
งั้นดิฉันส่งแค่นี้นะคะ พอดีมีครับต้องไปทำต่อค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับ เออแล้วไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรเหรอครับ
อ๋อ ดิฉันจิตนี่ค่ะ เพื่อนพวกคุณไงคะ ยินดีที่ได้พบเพื่อนอีกครั้งนะคะ
ฮะ จินนี่ ไม่ใช่ละมั้งนี่ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมครับเนี่ย
อย่ามาหลอกอย่ามาแกล้งกันสิคะคุณขา
นั่นสิเป็นไปไม่ได้หรอกคุณนี่เป็นคนที่มีอารมณ์ขันดีจริงๆเลยนะ
นี่จิตนี่จริงนะคะคุณขา
อย่ามาเลียนแบบการพูดการจาของนางอีก เหมือนซะด้วย
เอางี้ ถ้าคุณเป็นจิตนี่จริงๆเนี่ยนะ คุณจำได้ไหมว่าครั้งสุดท้ายที่คุณพูดกับผมเนี่ย คุณพูดว่าอะไร
เพราะความสวยงามที่แท้จริง คือต้องสวยจากภายในสู่ภายนอก และจิตนี่ จะสวยให้แฟรงค์ดูสวยให้แฟรงค์จะสวยให้แฟรงค์ดูจะสวยให้แฟรงค์ดู
เพราะความสวยงามที่แท้จริง คือต้องสวยจากภายในสู่ภายนอก และจิตนี่จะสวยให้แฟรงค์ดู
เฮ้ย จิตนี่ จิตนี่จริงๆด้วยอ่ะ
ก็จิตนี่จริง ๆ สิคะคุณขา สวัสดีค่ะ
ชาวโลกจินนี่มาแล้วค่ะ
ว้าย อีนางจิตนี่นี่แกจริงๆด้วยเหรอ
ใช่แล้วล่ะอิซาเบลล่าแบบเนี้ยไม่พลาดแน่นอนใช่จริงๆด้วย
แล้วอะไรที่ทำให้เปลี่ยนไปขนาดนี้ล่ะจินนี่
Beauti Farm Birdnest Snail White
Beauti Farm Birdnest Snail White
ต้องไปซื้อมาใช้
โอ้ยฉันก็อยากสวยอ่ะ
Only you can make all this world seem right.
แฟง เป็นอะไรเหรอคะคุณขาฉันสวย
เฮ้ยเปล่าไม่มีอะไร
แหมสายตาบอกแวกนะเราอ่ะ
มองขนาดนี้แล้วก็
เฮ้ยไม่มีอะไร ไม่เฮ้ยจริงๆอย่าไปพูดอะไรเลย